สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูคุณวุฒิการศึกษาที่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งของ เจ้าพนักงานทะเบียนปฏิบัติงาน 1 ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือเทียบได้ในระดับเดียวกัน 2 ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคหรือเทียบได้ในระดับเดียวกัน 3 ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือเทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้ ในสาขาวิชาหรือทางบัญชี การขาย พาณิชยการ เลขานุการการตลาดภาษาต่างประเทศ การจัดการ บริหารธุรกิจ คอมพิวเตอร์ การเงินการธนาคาร เงินเดือนที่จะได้รับ 9,440 บาท 10,880 บาท 11,510 บาท ตามลำดับ สำหรับเพื่อนคนไหนอยากรู้ว่า แต่ละตำแหน่งต้องใช้คุณวุฒิอะไรบ้างที่ใช้สมัครสอบพร้อมเนื้อหาที่ออกสอบปีล่าสุด ทางเราจะมี E-Book ฟรีที่ได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้ให้แล้วพร้อมยังมีหนังสือแนะนำของแต่ละตำแหน่งให้เพื่อนๆได้ไปซื้อมาอ่านกันอีกด้วย สามารถขอได้ที่ Facebook Page BornExam โดยทำการกดติดตามทั้ง Facebook Page ช่อง YouTube และ TikTok เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้ว capture หน้าจอส่งมาที่ Facebook Page เพื่อขอรับ E-Book ได้เลยนะคะ